สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ JO1 ค่ะ แม่ใหญ่ใหม่เป็นคนหล่มสักเด้อจ้าเด้อ เนื่องจากว่าแม่ใหญ่ใหม่เป็นคนหล่ม แถวอื่นก็คงสิบ่ใครมีผู้ใดได้กินเนาะ มื้อนี้ นี่ค่ะ ซื้อมาสองมื้อแล้ว กระเทียมนะคะ กระเทียมอ่อนๆ แล้วใบกระเทียม ได้มาแล้วเป็นจั่งใดบัดทีนี้ อยากกินส้มหยวกแหมพี่น้อง ผู้ใดรู้จักหยวกกล้วยไหมคะ ทุกคนรู้จักบ่ ใครเคยกินส้มหยวกมั่ง หยวกกล้วยนะคะ มื้อนี้สิคั้นส้มหยวกค่ะพี่น้อง <coughs> ผู้ใดรู้จักบ่ กล้วยแหม หยวกกล้วยแหม เฮาไปปั๊มกล้วยต้นเป็นสาวนั่นแหม สาวๆ มาแล้วกะ เฮากะมาคั้นค่ะ มาคั้นใส่กับกะหล่ำ ต้นผักกระเทียมค่ะ ใบกระเทียมนะคะ ซื้อมาจากตลาด ซื้อมาสองมัด กินไปมัดหนึ่งแล้ว แม่ใหญ่ใหม่มักกินกระเทียม ใบกระเทียมนี่กินกับขนมจีนก็ได้เด้อ ทางหล่มอะ ตัดกินขนมจีนหรือว่าตำส้มค่ะ ตำส้มก็กิน ใส่ เฮาหั่นใส่ตำใส่กับตำส้มก็ได้ ตำส้มบักกอนั่นแหมค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตัดไว้แล้วก็จะไปเอาหยวกค่ะ ที่ทุ่งนาค่ะทุกคน หันข้างใส่ข่อยคืออ้วนคักแท้ <laughs> โอ๊ย ข่อยกินข้าวแซ่บแหมพี่น้อง อยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็กินข้าว มื้อหนึ่งปกติกินสามเทื่อนี่ก็อ้วนพอแฮงแล้ว บัดทีนี้กินข้าวมื้อละห้าเทื่อค่ะพี่น้อง รอบดึกก็ยังกินอีก ก็รู้อยู่แหละว่ามันกินหลายมันสิอ้วนเนาะ <laughs> มันก็หิวแหม กินข้าวแซ่บแหมพี่น้อง ตั้งแต่เกษียณมานี่ กินหยังก็แซ่บ ปกติก็กินแซ่บอยู่เก่า แต่เก่าแล้วล่ะ ตอนนี้ก็มีเวลาว่างหลายก็เลย กินเอา กินเอาเด้บัดทีนี้ มันสบายใจเนาะ บ่มีภาระหน้าที่แม่นหยังแล้ว อยากเฮ็ดสวนก็ลุกไปเฮ็ด มื้อเช้าก็ไปเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนไป แดดฮ้อน อันนี้ก็ซักผ้าปั่นผ้าไว้ค่ะ ปั่นผ้าไว้ ซักผ้า เดี๋ยวก็กวาดบ้านถูเฮือน ยามอันเช้ายามแลงฮ่มๆ เฮาก็ไปเฮ็ดสวนได้ เฮาก็ไปเฮ็ดสวน เดี๋ยวเตรียมอันไอ้กะหล่ำไว้ก่อนค่ะ จั่งสิไปเอาหยวก เอากะหล่ำแล้วก็ผึ่งลมไว้ก่อน ล้างแล้วก็ผึ่งลมไว้ ให้เขาสลบสลบจักหน่อย อีใส่แค่กะหล่ำกับกระเทียมแล้วก็หยวกนี่แหละค่ะ แค่นี้แหละ กิมจิเมืองไทยเนาะ ส้มผัก กิมจิเกาหลีก็ยังบ่ทันเบิดหรอกค่ะ เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง บัดนี้ก็จะทำกิมจิเมืองไทยเด้บัด อันพ่อแม่พากินค่ะ ส้มหยวก อันขนาดคนบ้านเดียวกัน อันที่ว่าโคกสูง ที่แม่ใหญ่ใหม่มาอยู่นี่ เพิ่นกะบ่เคยกินว่าซั่น <laughs> เพิ่นบ่เคยกินส้มหยวกว่าซั่นว่า เฮ็ดจั่งใดวะก็ เดี๋ยวแม่ใหญ่ใหม่บอกว่า โอ้ เดี๋ยวเฮ็ดเสร็จแล้วสิเอาไปส่งดอกว่าซั่นดอก พ่อแม่พากินมาแต่น้อยเนาะ มีเวลานึกอยากกิน นึกเห็นสมัยเฮาเป็นเด็กน้อย กินปิ้งปลาค่อหรือปลาเผาเนาะ ปลาเผาแล้วก็มีส้มหยวก โอ้ แซ่บพี่น้อง สมัยแต่ก่อน เฮาบ่มีอะ แต่ก่อนบ่มีเด้ อันหมูกระทะ อันหยัง อาหารหรู อาหารเหลา เฮาบ่เคยกินเด้ มีแต่จี่ปลา ปิ้งปลา ต้มไข่นี่ก็หรูแล้ว แต่หากว่ากินส้มผักเนี่ย ต้องกินกับปลาค่ะ ปลาเผา ปลาปิ้งจั่งซี้ค่ะ ไปเฮา เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูเครื่องซักผ้า แล้วก็ออกไปทุ่งนาค่ะ จะไปเอาหยวก ไปปั๊ม ไปโค่นต้นกล้วยกัน